独自在山坡，高处未算高。命运在冷笑，暗示前无路。浮云由身边发出警告。
I can swallow a bottle of alcohol in her feel like Godzilla. Better hit the deck like a car dealer. My whole squad's in here walking around the party, a cross between a zombie apocalypse and Bobby the Brain Heenan, which is probably the same reason I wrestle with.
おはようございます。おはようございます。おはようございます。
โอ้โห
おはようございます。
พอแล้วครับ
อ๋อ
เดี๋ยวพูดญี่ปุ่นแล้วแปลนะโอはようございますเอาแปลดิ
สวัสดีตอนเช้า
ใช่今日は3台のトヨタスープラ
วันนี้จะเจอกับซูป้า
が来てるからさ、A70 と A80 と A90 が揃ってます。
A870 80 90
うん。เฮ้ยใช้ได้วะเรา
ไอ้เหี้ยบอกเลยว่าท่องมาเมื่อกี้หยกๆในรถ
แม่ง แม่งใช้ได้วะ แม่งใช้ได้วะこれは痛いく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 
ไอ้เหี้ยแล้วนะหนังเอ็กซ์แล้วแหละกูดูแล้ว
สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับรายการ
รถเขาเราโก้
รถเขาเราโก้ใหม่วันนี้รถเขาจริงๆเพราะไม่มีรถเราเลย
เราโก้ครับ
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยของจริง
แล้วก็ยืมกันด่วนชิบหาย
ขอบคุณที่ติดตามนะครับล่าสุดคลิปโตโยต้าซูปรา TR
ใคร
GR
ก็แสนวิวแล้วเรา
แสนวิวเหรอ
แสนวิวแล้ว
เฮ้ย
จริงแสนไม่ต้องมาเมื่อวานแล้วไม่เราอะคิดตอนแรกทำรายการนี้มาเราคิดว่าแบบโอ้ยสัก 4-5 หมื่นวิวเราก็ดีใจแล้วเพราะมันเป็นเรื่องรถ
ใช่ครับ
โอ้นี่ดีใจเนี่ยเพิ่งรู้แสนวิว
จ๋าๆ แล้วก็ เราสองคนข้อมูลไม่มีต้องพึ่งอาจารย์เติ้งเนาะ
ครับ
เนี่ยต้อง
คือผมก็ไม่ได้แน่นนะเอาจริงๆครับ
อาจารย์โอเคแต่อาจารย์ก็แน่นกว่าเราเยอะอะดูละ
เราอยากให้คนที่ชอบรถกลางๆก็สามารถดูได้
ใช
นะอันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องรถรุ่นหนึ่งที่เป็นเหมือนจิตวิญญาณของนักซิ่งญี่ปุ่น
่ ใช่ครับ
ก็สปอร์ตของญี่ปุ่นก็เลยนะ
เป็น
เอา
อะไร
ตำนานก็เป็น
เป็นหลายอย่างนะรุ่นเนี้ย
นะครับแล้วก็อยู่ใน1 ใน 4จตุรเทพแห่งยุค 90 ด้วย
เจงเจงเจง
มีอะไรบ้าง1
ซูปรา
2
สกายไลน์R32
มันไม่ต้องพูดรุ่นก็ได้เป็นไปเนี่ย
อ้าวเชี่ยเนี่ยมึงไม่ท่องสคริปต์กันมาเนี่ย
ตอนนี้คนดูก็พูดได้หมดละเซเว่นสกายไลน์ซูปรา
เอา
NSX ครับตุร
NSX
ทั้งคืนนอนท่องมาแค่สี่รุ่นเนี่ย
เทพ
ใช่คือมันจะเป็นรถรุ่นที่แบบว่าเด็กวัยรุ่นน่ะชอบ
แล้วแม่งก็แอคใส่
ใช่
แล้วก็แม้กระทั่งแบบพวกเหมือนแบบเด็กแบบที่แบบยุคใหม่ๆอ่ะก็ถือว่าชอบนะ
เอ้ยชอบชอบชอบเด็กรุ่นใหม่ชอบ
ชอบมากชอบมาก
ซึ่งตามนิตยสารญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะแบบเปรียบเทียบกันแบบขำๆว่าถ้าเกิดไปแข่งกันบนเวทีประกวดนางงามเนี่ยเราจะให้ NSX กับ Seven เขาชนะไป
อืม
แต่ถ้าไปแข่งกันบนเวทีชายงามเนี่ยก็ต้องเป็นซูเปอร์กับสกายไลน์
อ๋อ
กล้ามใหญ่
กำใหญ่
กล้ามใหญ่
กล้ามใหญ่บึกบึน
บึกบึนดุดัน
บึนดูดัน
บึกบึนบึกบึนบึกบึน
ครับ
เซเว่นไม่ได้ shape ดีไง
เซเว่น NSX เขาจะสวยเพรียวเขาจะแบบหุ่นด
พา เพรียว
ต้องบอกว่าวันนี้มี3รุ่นก็คือมี
ี
A70 A80 A90
ใช่
เพื่อไม่ให้เป็นการเวลาเสีย
เสียเวลา
เสียเวลา
เรามาดูเลยคันแรกตรงยุค
คันนี้นี่ผมบอกเลยว่าส่วนตัวเนี่ยผมชอบมาก
เดี๋ยวก่อนนี่เราอยู่โอโมเตะซันโดะเนี่ย
วันนี้ผมลงทุนมากนะครับเราทางเราได้เอารถมาที่โอมาเตะนะครับ
บรรยากาศนี่ใช่นะ ขอบคุณ
ๆครับ
สถานที่นะครับวัน
ครับ
ครับชอบมากครับผม
นี้ก็มาอยู่ที่ร้านดาวินส์
ดาวิน
ดาวิน
อ่านว่าอะไรวะแป๊บนึงนะ
ไม่เห็นป้ายแต่สวยมากครับ
ดาวิน
ดาวิน
โอ้โห
กาแฟอร่อยกาแฟอร่อย
อยู่ตรงเลียบทางด่วนนะครับบรรยากาศดี
กาแฟอร่อยมาก
ที่จอดรถใหญ่มากเหมาะกับการมากินกาแฟนะครับเพราะว่าผมมา2
ครับ
วันติดละ
อากาศดีโอ้โหดูลมโอ้โห
โอ้นี่ช่องเราปีนี้นี่คือ
โอ้โห เราไปญี่ปุ่นเลยเนี่ย
เหมือนเลย
คุณปียเลิศจะพาไปเที่ยวญี่ปุ่นทั้งทริปทั้งแก๊งนะครับโดยออกค่าเครื่องบินแต่ตั๋วไปนะครับขากลับเรานั่งเรือกลับนะครับเพราะทุนไม่พอ
ครับ ครับ ครับไม่ก็โดนจับติดอยู่ญี่ปุ่นครับ
โดนจับอยู่ญี่ปุ่นได้
แต่เขาบอกอาหารในคุกอร่อยด้วย
ไม่เอา
อันนี้คือซูเปอร์รุ่นแรก
Full of money we strangling. Hate me, fry me, bake me, try me, all the above 'cause you can't get in. I don't want no problem because me professional. Make you shake your cats, thank you. Haters.
มันยังไงครับมันยังไงรุ่นนี้มัน
A70 เนี่ย
เราจะไม่ค่อยเห็นนะจะไม่ค่อยเห็นนะ
รถมีน้อยรถมีน้อย
ใช้คำว่าเป็นซูปรารุ่นแรกที่ใช้แชสซีซูปราจริงๆนะครับซูปราเมื่อก่อนเนี่ยรุ่นเก่าๆเนี่ยโตโยต้าเขาจะใช้แชสซีเดียวกับซิลิก้า
ซูเปอร์ที่ใช้ Supra เซริก้าเนี่ยมาก่อนเลยแน่ๆใช่
นะครับ แล้วพอไปมาซิลิก้าก็เริ่มเปลี่ยนไปเป็นขับหน้าบ้างขับสี่บ้างแต่ด้วยความที่ซูปราเนี่ยทางโตโยต้าเขายังอยากให้เป็นรถสปอร์ตเครื่องวางหน้าขับหลังอยู่เนี่ยเขาก็เลยพัฒนาแชสซีซึ่ง A70 เนี่ยก็คือใช้แชสซีที่พัฒนาสำหรับซูปราโดยเฉพาะ
อ๋อเป็นแพลตฟอร์มของเขาเลยโมเดลเขาเลย
นะครับคันนี้ ใช่ครับ และที่สำคัญก็คือเครื่อง 7M GTE
อันนี้คือเครื่องเดิมคือเป็น 7M
ใช่ครับ
7M 7M
สุดฮิตเหมือน
7M
สุดฮิต
กัน
7M
7M เนี่ยคือเรียกว่าพ่อ JZ เลยดีกว่า
พอ JZ
ใช่ใช่ใช่
นะครับคือไม่มี 7M เนี่ยไม่มี JZ 7M นี่โอ้โหเขาบอกเลยว่าอึดมากๆแต่ว่าก็เป็นเครื่องโบราณก็คือเหมือนกับว่าเทอร์โบตัวเดียวรอบต้นๆเนี่ยจะไม่มีแรงเลย
ใช่ ใช่ครับ
เอ๊ะ 7M นี่เขาโมกันได้เยอะสุดกี่มาวะ
โอ้ยมี400-500ก็มีสมัยก่อนอ่ะ
ได้ครับ
ได้เหรอ
ได้
แต่นี่อย่าลืมว่ามันคือเทคโนโลยียุค 80 นะครับ
เปิดเครื่องเลยไหมโอ้ยไอ้เหี้ยคันนี้ไม่ตรงรุ่นดีกว่าพอดีเจ้าของอยู่ตรงนี้ครับเจ้าของมาด้วยนะ
แต่ อันนี้ ใช่แต่ว่า
เจ้าของยังไม่ตื่นดีครับ
ไม่ได้เหมือนกับว่าผิดสเปคเลยนะครับเพราะว่าตัว A70 เนี่ยมันก็มี minor change จนรุ่นสุดท้าย A70 เนี่ยก็ใช้เครื่อง 1JZ ละ
อ๋อไอ้โมเดลนี้มีเจด้วยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับที่ญี่ปุ่น
มี
รุ่นสุดท้ายจะเป็นวางเครื่อง 1JZ
คันนี้ปีอะไรออก
ไม่ชัวร์ว่าตอนออก
8กว่าปะ8ปลาย 8 7 8 8อะไรอย่างงี้ปะ
83 8 ปลายเหรอ
แปดปลายหรือเปิดปลายครับ
8
อ๋อ
ครับ
พูดไม่ถอกอีกแล้วเหรอพี่เติ้งรู้ราคามาตอนออกคันเนี้ย
ถูก
ผมไม่ทราบเลยครับ
ประมาณได้ไหม
แต่ผมรู้ว่าแพงผมรู้ว่ามันเป็นรถที่ขาย
เช็ดเท่ กูเพิ่งเห็นเครื่อง
นักธุรกิจแบบคนมีเงินน่ะ
ไอ้เหี้ยเอาตรงไหนมาเดิมวะ
ไอ้เหี้ย 2J VTEC ด้วย
แต่ไม่น่าเกลียดนะครับถือว่าไม่ได้ข้ามรุ่นไม่ได้ข้ามพัน
โอ้แต่เทอร์โบนี่มันตรงยุค P90
เทอร์โบตรงรุ่นมากนะน้องเกิดทันกันหรือเปล่าเนี่ย
T78
เนี่ยเขาเรียกเทอร์โบตัวเขื่อง
ใช่ใช่พญาหอยโข่ง
ตัวเครื่อง
ครับ
อันนี้อาการก็จะเป็นอย่างเงี้ยหือ
ไม่ใช่ น้องๆยุคใหม่อาจจะไม่เห็นยุค 80 เนี่ยก็คือไฟ pop-up ผมบอกเลยอันเนี้ย
อ๋อ
pop-up นี่
pop-up นี่ยุคนั้นคือยุคเริ่มต้นเลย
เซเว่น NSX pop-up หมด
ใช่ใช่ pop-up หมด
ใช่
รถเมการถยุโรปยุคนั้น pop-up หมด
โคตรหล่อเมื่อก่อน
ยังไงก็ต้อง pop-up
โคตรฮิตโคตรฮิตโคตรฮิต
หล่อมากซึ่งถ้าคนเกิดยุค 90 จริงๆคุณจะต้องมีประสบการณ์ pop-up บิน ฝาเนี่ย
ใเซเว่นผมขับบินไปทีหนึ่งกัน
ผมมาขับเซเว่นอะ บินไปสองอันซ้าย
ครับ
บินไปอันหนึ่ง
อันขวาอันไอ้เหี้ยบินปิ้วไอ้ขับอยู่ไปแล้วไอ้เหี้ย
วิภาวดีจำได้เปิดปุ๊บแม่งไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งรุ่นนี้ครับผมบอกเลยว่าตอนนี้ราคาที่เมืองนอกขึ้นมากแต่อันนี้ครับไม่ใช่รถสปอร์ตนะคือยังไม่ใช่อย่าง A80 เนี่ยคือสปอร์ต
อันนี้ไม่ใช่สปอร์ตนะ
อันนี้ตอนที่เขาผลิตมาครับ
ความจุดประสงค์คือ
คือสำหรับแบบคนกลางคนวัยอย่างพวกเราครับ40 ขึ้น 40-60 ที่ยังอยากชอบในการขับรถอยู่คนญี่ปุ่นนะครับคือขับไกลๆเป็นอารมณ์ touring เพราะฉะนั้นเขาก็จะใหญ่ถือว่าใหญ่มาก
ใหญ่มากนะเนี่ย
ในมาตรฐานยุค 80 นะครับ
พอรถใหญ่ปุ๊บทำให้มันเสถียรวิ่งแล้วมันรู้สึกเสถียรเนาะ
ใช่ครับแล้วก็เป็นเทคโนโลยีแบบมีการปรับช่วงล่างอันนี้เปลี่ยนเป็น Tein แล้วแต่ว่ารุ่น standard ของมันก็มีเป็น servo ปรับอะไรเงี้ยคือเทคโนโลยี
อ๋อมีเหรอพี่เติ้ง
มีครับมา standard ของเขาเลยก็มี
แต่รถปี8กว่าๆเนี่ยมันจะเป็นทรงเหลี่ยมๆไงเนาะ
ใช่ครับตรงเหลี่ยม
แหลมๆมาเหมือน
แต่ห้องเครื่องเขาจะใหญ่นะ 200 Cefiro
200พวก FC 7 FC ทรงนี้
FC ก็ใหญ่
ใช่
เลยนะ
ใหญ่ใหญ่ใช่
ทรงเป็นอย่างนี้เลยนะ
เพราะว่ายุคนั้นเนี่ยพยายามจะดีไซน์ด้วยคอมแต่คอมมันยังไม่ฉลาดเท่ายุคนี้
อ๋อไม่โค้งเท่าไหร่
เหลี่ยมมันก็จะเหลี่ยม
เขาจะเป็นเหลี่ยมๆหน่อย
มิติมันยังไม่ได้ครับ
เรามาดูภายในเนี่ยคันนี้
ใช่ครับคันนี้ครับถ้าเกิดใครโชคดีเหมือนกับมีผ่านเข้ามาได้เจอแล้วก็มีงบประมาณพอเนี่ยผมบอกเลย
อันนี้นี่ไงนี่ไงเครื่องมันยังเป็น
ซื้อเก็บไว้ได้เลย
7M อยู่เลยรหัสแต่ผมชอบเครื่องมากเลยอะ
นะครับ คันนี้เมืองไทยขายอยู่เท่าไหร่ครับ 2 ล้าน
ฮะ ปั่นเลยปั่นเลย มึงปั่นได้เลย3 ล้านกว่าอะไรเงี้ยปั่นเลย
ผมว่า
ปั่นซี่นะ
มันจะไม่ปั่นทำไมรถมึงอะมึงต้องปั่นดีอะ
ปั่นซี่นะปั่นซี่
คันนี้ก็คือมีหลังคา T-bar ด้วย
มันหนาวมัน เหรอ
อันนี้ไม่ใช่ทีบาร์
ทีบาร์
เปิดได้ครับ
ไหนวะ
เปิดได้
เป็นเหมือน
นี่ไงมีเส้นอยู่
พูดเป็นเล่น
ใช่ครับ
เปิดได้
เปิดได้เหรอ
เดี๋ยวเชิญเจ้าของมาเปิดเรามาเปิด
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้ล้อยี่ห้ออะไร
เอ็นไก
เก็บความรู้ญี่ปุ่นออกเสียงว่า NK แม่งไม่เอ็นไก่งงมากทำไมเอ็นไก่มาไหนวะ
ครับ รุ่นนี้เมืองไทยเรียก
ญี่ปุ่นเรียก NK
เอ็นไกใยแมงมุม
ใช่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 
ลายแมงมุมลายแมงมุม
เลยแมงมุมก็ถ้าเกิดสมมติว่าใครบังเอิญแต่เบาะเดิมจะเป็นผ้าครับ
อันนี้เบาะเดิมเนาะ อ๋อ
แต่ผมว่า
อ๋อบอกได้เป็นผ้า
แต่รถอายุเท่านี้สภาพเท่านี้ได้ผมบอกเลยว่า
โอ้โหสุดยอด
สุดยอดแล้วครับ
อันนี้ปี8กว่าใช่ไหม
แปลกกว่าเลยครับ
เดี๋ยวนี่บอกก่อนเขาบอกว่าปี8กว่าสภาพนี้สุดยอดใช่ไหมเดี๋ยวรอดูเมียน้อยกูดูสภาพรถเมียน้อยกู
ไว้ไว้ไว้
แล้วก็สมมติว่า
คันนั้นขี้โกงมันไม่มีอะไรของเดิมเลย
แล้วโชว์เปิดราคาหน่อยดีกว่า
ไอ้เปิดหน่อยเปิดหน่อยเปิดหน่อย
เปิดได้ไหมครับ
7 นาที
อ๋อ
เปิดได้เปิดได้เดี๋ยวเปิดไปขอโชว์หน้าปัดก็ก่อนในยุค 80 มันเป็นหน้าปัดดิจิตอลกันเยอะ
ครับ
อันนี้ทำมาเหรอหน้าปัดอะ
มากเลยนะ
ไม่ครับนี่ standard
หน้าปัดเดิม นี่
ล้ำมาก
นี่ดิจิตอลด้วย
แจ๋วอ่ะดูปุ่ม
อันนี้คือทำมาเหรอ
เดิมๆครับ
เดิม
ไม่ใช่ละ
ใช่ครับ
พูดมันเล่นน่ะ
เขา
ไหน
ดี
ราคาแพงมาก
ข้างๆมีบ้างนะคนหัว
คือต้องนึกภาพว่ายุคนั้นนี่เราไม่มีมือถือนะ
ทำไมเป็นดิจิตอลวะเพราะอะไรวะ
ทีวีนี่ยังไม่มีรีโมทนะ80เนี่ยจะมีแค่บางรุ่นนะ
จริงพี่เติ้ง
แต่พอรุ่นนี้มันกลับทำเป็นไม่ใช่ดิจิตอลเนี่ย
ใช่ครับเพราะว่ารุ่นนี้ค่าทำเนี่ยเหมือนกับว่าราคาขายก็ต้องสูงมากเพราะเทคโนโลยีที่เขาใส่ไปเนี่ยมันแบบ
อ๋อ
เยอะมากนะเนี่ย
มันมหาศาลแต่ว่าขายได้น้อยมาก
โอ้ยบอกโคตรดีบอกเลย
ว่างครับ
ทำไมขาสั้นขนาดนี้วะเราอะ
เมื่อกี้พอดีเลื่อน
บอกไอ้เหี้ยตอนเด็กบอกให้กินนมมาเยอะแม่งขึ้นมากินตอนโตเลยฮะ
มันคนละนมคนละนมกัน
กินไม่ท้อเลย ฮะ
กินคนละนมกัน
เอาขนมกัน คือซูเปอร์ทำกว้าง
ซูเปอร์นี่คือต้องกว้างครับ
ทำให้มันกว้างๆเนาะ
น่าจะเป็นแบบที่พี่เติ้งบอกเขาเป็น
ใช่ครับ
touring มากครับแบบแนวแบบขับเดินทางไกลอะไรเงี้ย
touring ครับ
แล้วข้างหลังเปิดได้ปะ
เปิดเป็นปะ
คิดว่าไงอะ
ไม่เป็นเหมือนกัน กว้างขวาง
เนี่ยครับ คือไปตีกอล์ฟได้อะ2 ถุง
ฮะ อ๋อเก็บหลังค
อ๋
อ๋อราคาก็มาใส่ดี
า
อ
ได้
ผมว่าจริงๆคือถ้าพวกนี้แตกไปเนี่ยยุ่งเลยนะ
ยุ่งครับพลาสติกหายากมาก
แม่งหาไม่ได้เนาะ
หายากมากแล้วนะเนี่ยเฮ้ยแจ๋วว่ะ
แต่ถือสภาพดีสวยสวยงามสวยงาม
สวยสวยสวย
A70
อ้าวไปต่อ
ต่อไป
ส่วนคันนี้นี่ผมบอกเลย
อันนี้คือรถที่เราเขาเรียกว่า
คุ้นเคยกันสุด
คุ้นเคยที่สุด
ひらぎらポンラブから S go 20は go じゃない2 go 入力するの座標 A point。
ยศสมัยนะก่อนใครขับซูเปอร์รวยมากอ่ะ
บอกเลยว่าไม่รวย
รวย
ไม่โคตรรวยอ่ะไอ้เหี้ย
ธรรมดา ถ้าขี่ซูเปอร์ไปเรียนมหาลัยนะบอกเลยว่าตึงมาก
คัน 3-4 ล้านอ่ะ คันแรกที่ผมจำได้คือ MDMA สีแดงลง XO
นึกออก
คันนั้นแม่งดังมาก
ล้อบิด
โมเครื่องปะ
โมคันตอนนั้นสมัยนั้น
จำได้เลยเครื่องซูเปอร์คันนั้นแล้วก็เป็นรถพี่เล็ก
วิวไซส์
รถพี่เล็กนี่ไม่เคยเห็นคันจริงตอนแรกแต่เห็น MDA ก่อนวิ่งอยู่สยามแล้วก็มาเห็นรถพี่เล็กก็เป็นวิวไซส์เป็นรถเป็นรุ่นที่คนเอามาแต่งเยอะมากนะ
เนี่ย ไม่มีคันหนึ่งที่เป็นโป่ง
ใช่ครับโอ้โห
TRD สวยๆอะรถสีขาวอะคันนั้นน่ะสวย
อาโต้
ที่เป็น TRD ทั้งคันเลยสวยมาก
แต่ไม่รู้ว่าใครนะอันนี้พูดผิดขออภัยด้วยพี่เติ้งระหว่างคันนั้นมันใช้มาประมาณ10 กว่าปีเนาะแล้วก็มาคันนี้ไหมถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ปี92ไหม
อันนี้
อันนี้ปี 93 93
ใช่ครับ 93แล้วมันก็จะไล่ไปจนถึง 99
ไล่ไปถึง 99
ซึ่งถือว่าซูเปอร์หลังๆนี่ก็ใหม่เหมือนกันนะ2,000 กว่าๆถูกไหมใช่
ไม่ถึงปีรู้สึกจะถึงปี 2000
ซูปราถือว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งที่เขาเรียกว่ามีระยะเวลาชีวิตเนี่ยค่อนข้างยาวครับบางรุ่นเนี่ยมัน5 ปีเปลี่ยนแล้ว6 ปีเปลี่ยนแล้วซูปราเนี่ยอาจจะเป็น10
อันนี้เหมือนออกพร้อม 7FD อ่ะ 92 ออกพร้อม 32 ออกพร้อม
ใช่ใกล้ๆกัน 93 92 ใช่เขาจ
NSX
ใช่ครับยุคนั้นก็คือยุคเฟื่องฟูก็คือต้นกำเนิดของเนี่ยแหละครับ
ะปีกัน
ของ4จตุเทพใช่ใช่
JDM ยุคนั้นทุกค่ายต้องเข็นออกมาใช่ครับ
สกายไลน์
คิดว่ารุ่นนี้หลายๆคนต้องมีรถในฝันแต่ว่าต้องบอกน้องๆก่อนว่าคือคันนี้มันแตกต่างจากรถของไอซิมนะ
ใช่ครับ
คันนั้นคือซิ่งมากมันก็จะแบบเป็น feel แบบโป่งใหญ่เป็น
รถซิ่งอ่ะ
ซิ่ง
wide body
แต่เจ้าของคันนี้เขาพูดเรื่องผู้ใหญ่แล้วเขาก็เก็บเป็นรถเดิม
นี่จริง
นี่
ใช่
เขาเก็บ
แม่งเดิมมากนะเนี่ยดูล้อดินี่คือล้อเดิมซู
เดิมทุกอย่าง
สวย
ปรานะ
นี่ล้อเดิม
มากๆครับ
ผมว่าบางคนไม่เคยเห็นอะ
ใช่
ล้อเดิมล้อเดิมเลย
มัน
ใช่ไหมพี่ว่าบางคนไม่เคยเห็นนะ
ใช่
แล้วมันจะหลบเบรกแบบพอดีเป๊ะ ซึ่งรถรุ่นนี้ครับผมก็อย่างที่เบียร์บอกก็อาจจะแบบเป็นหนึ่งในรถในฝันของใครหลายคนซึ่งก็ลองดูเพราะว่าการตัดสินใจในการซื้อครับในราคาที่เท่ากันเนี่ยซึ่งก็สูงแล้วนะครับเราก็สามารถจะเลือกเป็นแบบนี้
สวยมาก
standard เลยแต่งเนียนสวยเดิมๆกับแต่งแบบซิ่งๆหน่อยของแต่งล้นๆซึ่งราคามันเท่ากันแต่ว่าจะเส้นทางไหนก็ไม่ผิดนะครับก็แล้วแต่
ซิ่งแบบซิมมา จริงจริง
แล้วแต่
ว่าเร
แล้วแต่คนชอบ
ความชอบ
า
ใช่
แล้วแต่ความชอบ
ชอบแบบไหนแล้วก็อยากได้
ใช่
feeling ในการขับแบบไหน
ใช่ บางคนก็ชอบแบบนี้เรียบๆพี่ยศน่าชอบแบบนี้มั้ง
ใช่ครับ
ชอบแบบนี้ตอนนี้ชอบแบบนี้
ผมก็ชอบแบบนี้
ผมอะ
ใช่
ชอบแว้น
ก็คือ
ชอบแบบซิ่งซิ่งชอบ
เบชอบแนวแบบซิ่ง
ซิ่ง
แบบโป่งใหญ่ๆคือจริงๆเคยคุยกับพี่ยศตั้งนานแล้วอยากได้ซูเปอร์แล้วอยากได้ชุดแต่ง Top Secret ที่เป็น
wide body
ของแท้เท่านั้นอยากได้ของแท้แล้วก็มันไม่ผลิตแล้วก็เลยยก เลิกโครงการซื้อ Supra ไปเลยมันไม่มีขายอ่ะ
พอยุคนั้น Top Secret คันนั้นโอ้โหดังมาก
โอ้โหแม่ง
ไอ้คันสี
สี
โคตร
ทอง
ทอง
หล่อใช่
Supra กับ
วิ่ง 300กว่า
ใช่ใช่จะทำอย่างนั้นจะทำอย่างนั้นใช่เพราะว่าตอนนั้น Top Secret คันนั้นน่ะที่นากาตะขับอ่ะมันเป็นคู่แข่งของพวก
R33 หรือ R34
7FD ผม
ใช่
RE
ใช่ใช่
มันยุคเดียวกันไปวิ่งอยู่บนทางด่วนของญี่ปุ่นอ่ะ
โหดังมากไปวิ่งที่ <coughs> อังกฤษอเมริกาแบบไป
ที่แม่งโดนจับอ่ะ
ใช่โหแบบเขาดังมาก
ชุดใหญ่อ่ะเขาดังมากคันนั้น
And Smokey wants to do a 200 mile per hour run. Smokey desperately tries to lay the power down to the pavement. Just when Smokey was satisfied with his run, he gets some company. Oh no, the British cops try to catch up with their go-karts.
สโมกกี้นากาตะ
ใช่ใช่
ใครจะเชื่อว่ารถสีทองแม่งจะสวย <laughs> ยุคนั้น
ผมแม่ง นากาตะเขาเกิดจากคันนั้นนี่แหละ
โอ้คันนั้นดังมากนะ
ใช่ดังเลย
ใช่ใช่นี่ก็เป็นเด็ดเรียบๆซึ่งก็เท่
บอกเลย
เท่มากครับ
คันนี้มาในแนว standard
Supra นี่คืออึดมากๆแล้วก็คืออย่างตอนตัว A70 เนี่ยเครื่อง
อืม
7M ตอนนั้นเนี่ยมันจะมีปัญหาคือคนเล่นไงเขาจะรู้ว่าสเปคที่ทางโตโยต้าเขาบอกเนี่ยครับไอ้ตัวแรงขันฝาสูบเนี่ยหรือว่าเวลาเราเปลี่ยนประเก็นฝาสูบเนี่ยไอ้สเปคที่มาจากโรงงานมันผิดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะพังบ่อย
อ่ะเมื่อกี้พี่เตอร์เขาพูดเรื่องอะไร
อืม ตอนประกอบเครื่องอ่ะฝาสูบอ่ะ
เขาพูดเรื่องอะไร
ครับ
อืม
สเปคมันผิดเวลาขันมันจากโรงงานมันต้องมีปอนเราอ่ะเข้าใจไหม
จากโรงงาน
ไม่เข้าใจ
เออเรายิ่งหนักกว่าเขาอีกนะ
ซึ่ง
<laughs> ตาเป็นเบอร์
พอคนเริ่มบ่นเยอะเนี่ยทางโตโยต้าเขาบอกว่ารุ่นนี้ครับ A80 เนี่ยจะเป็นรถที่แบบทนมากๆไม่ต้องทำอะไรเลย
แต่มันทนจริงนะ
ทนจริง
ซึ่งก็ 2JZ ก็คือมันจะเป็นครั้งแรกที่เราเริ่มได้ยินคำว่าพันม้า
แปลว่าโตโยต้าทำเครื่องนี้ออกมาเนี่ยคือแม่งแบบที่ล็อกไว้280หรือ320สเปค UK เนี่ยคือมันโดยกฎหมายถูกไหมจริงๆมันสามารถโมไปเยอะนั้น
ใช่ครับ โอ้มันเยอะแต่ว่าไอ้ล็อก280เนี่ยความจริงไม่ได้กฎหมายประเทศนะครับมันคือสมาคมผู้ผลิตรถยนต์กำหนดกันเอง
อย่าให้มันอันตราย
อ๋อ
เพื่อไม่ให้แบบมาตัดหน้ากันเพราะฉะนั้นมันก็จะคุมไม่ได้
แล้วเป็นไงอ่ะมีขนาด 280ม้า
อ๋อทุกวันนี้พันม้า
ไม่มีโอ้โห
มั้งซูเปอร์ โยนมาเนี่ยกูว่าหาไม่เจอไอ้เหี้ยแม่งเกินทุกคันนะ
ไม่มี
เราต้องขอบคุณ 2JZ ที่ทำให้เมืองไทยเริ่มได้ยินคำว่าพันม้าพันม้าพัน
แต่ตอนนี้
จริง
ม้า
2JZ แพงมากนะ6
จริง
speed อ่ะ
รถยุคนั้นอะไรที่เครื่องวางหน้าขับหลังใส่ 2J หมด
2J หมด
ใช่
2J หมด
เดินเชียงกงนี่โอ้โห
เป็นทางลัดที่คือมึงลัดมาได้เลยอ่ะ
กระซิบให้ว่าตอนนี้เครื่อง 2J ราคาสูงกว่าเมื่อก่อนเยอะ
สูงมาก สูงมาก
หายากมาก
เมื่อก่อน 100,000อยู่ปะ
เมื่อก่อนก็แรกๆอ่ะถ้า6 speed อ่ะ
ผมว่า 100,000 อยู่นะ
ใช่ครับ
200,000
แสนกว่าแล้วตอนเนี้ย
3-4 แสนต้องมีนะถ้ารวม
แพง
ไม่ได้นะ
เกียร์นะ
คือต้องมี200,000 300,000
ต้องมีอันนั้นต้องมีประมาณ 300,000
จะกระซิบราคาคันนี้ได้ไหมครับประมาณตอนนี้เขาประมาณกันเท่าไหร่อ่ะพอรู้ไหม
สภาพนี้
ต้องมี3นะ
ผมว่า 3
ไม
ต้องมี 3
่ ทั่วไปสตาร์ทแบบสตาร์ทอะสตาร์ทแบบ
ก็ 2กว่าแล้ว Supra สตาร์ท2
2 กว่าละ
ใช่ 2.5 ล้าน
กว่าแล้ว 80สตาร์ท2กว่าแล้วนะ2ปลายๆแล้วนะถ้าแบบเก็บดีๆอ่ะ
ผมว่าคันนี้3.5 ล้าน
ก็
up อะ3กลางขึ้น
อุ้ยคันนี้เขาไม่ขายมัน3 กว่า
แต่คันนี้เขา
ใช่แต่
ไม่ขายละผมว่า
มาเป็นรถปีใหม่แล้วนะเขาเป็น facelift ปีสุดท้าย
นี่ปีใหม่
ใช่ครับ
แล้วนะ
แอบเคยถามบอกต้องมี4คันนี้อ่ะเปิด
เปิดฝากระแปงเนี่ย
เดี๋ยวก่อน คันนี้ขอภูมิใจนำเสนอ มึงมาดูข้างใน
โอ้โห
รถ30 ปียังไงวะกูงงมากเนี่ย
คือกิ่งเนี่ย
เนี่ ยคือกลิ่น Supra
คือแม่ง
ใช่
บ้าไปแล้วอ่ะคันนี้นี่เขาบอกว่าไมล์แท้เลยนะ70,000 โลไม่พี่อันนี้น่าจะเบิกใหม่ป่ะมันไม่น่าใช่ของเดิมป่ะของเดิมมันไม่น่าอยู่ได้อย่างนี้ป่ะวะ
เบิกใหม่พอสมควรครับ ก็เดิมนะเนี่ยยังมีบางอย่างเดิมอยู่
ผมซูเปอร์นี่เขาบอก position นั่งมันจะเอียงมาทีใช่ไหม
ใช่ รุ่นนี้ผ่านมือหลายคันอยู่
ใช่ใช่ผมเคยขับอยู่แต่ไม่เคยซื้อ
ไปเรียนเปิดฝากระโปรงมาก่อนดีกว่าเราอะ
เจ๋ละเหี้ย
นี่ยาง AD 08ครับ
ใช่ครับ AD 08
โอ้นี่ข้างในก็เนียบปะเนี่ย
เนียบนี่
นี่ เหมือนกัน
โอลิงป่ะครับ
โอลินครับคันนี้โอลินเดิมเดิม
คุ้นเคย
เดิมทุกอย่าง
สวยมากครับโอ้โหแล้วก็
เดิม
ดูถัง
2JZ
อันนี้คือบอกว่า
ถังน้ำนี่
กลับกลายว่าอะไรป่ะกลายเป็นว่าเครื่องเปิดฝาโปรงซูเปอร์มาสภาพเนี้ยหาได้น้อยกว่าพกซิ่งเนาะ
ใช่ครับ
ใช่
เนาะ
ถังพลาสติกน้ำเขายังขาวยังไม่เหลืองเลย
เดี๋ยว insert รถได้สิแม่
โอ้โห
โอ้โหแม่งแบบไม่มีเดิมไปเยอะ
ขึ้นรถซิมให้หน่อยดิ
ฮึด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  โอ้เสียงดีเสียงดี เสียงดีเสียงดีเสียงดี ผมชอบแบบนี้
ผมชอบแบบนี้
ใช่
นี่ถ้ามาตื่นเช้าอาจจะมาพามาดูว่าเนี่ยรถเขาเรียบร้อยเป็นแบบ
ต้อง
เก็บ
นี้
ลองแต่ก็ไม่ผิด
อย่างนี้
ไม่ผิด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 
แล้วแต่ ความชอบส่วนตัวเลยครับ
แล้วแต่ความ
สองคนนี้เขาชอบแบบ
ผมชอบแนวนี้
ใช
นี้พี่ยศกับพี่
่
นี่ดูแผ่นกันความร้อนอ่ะ
เติ้งชอบแบบนี้พี่ชอบรถแบบซิ่ง
ครับ
แผ่นกันความร้อนก็ใหม่เอี่ยมเลยเนี่ยดูดิ
ๆไหน อันนี้เบิกใหม่
ดูดิ
คันนี้ผมว่าก็ไม่ต้องพูดถึงถ้าใครมีงบผมว่าซื้อได้ก็ซื้อไปเลย
เก็บใช่เก็บ
คันนี้แจ๋ว
และใช้งานได้จริง
อันนี้ใช้งานได้จริง
คือ
ใช้งานได้จริงโอ้นี่
เครื่องไม่ค่อยฮีทเนาะซูเปอร์น่ะ
ไม่ผมไม่เคยได้ยิน
ไม่
2J Heat นะครับ
ผมขับต่างจังหวัดวันนั้นคันนี้ก็ปกตินะ
สมัยก่อนนี่คือเจไม่ค่อยพัง
ไม่พังเลยครับ
ไม่พังไม่พัง
ไม่พัง
JRB เนี่ยค่อนข้างอึด
น่าเซเว่นนะ
โอ้โหบอกเลยเป็นเรื่องปกติ
โอ้ โรตารี่นี่ไม่ต้องพูดถึง F X F X F X
กลางคืนขับไป กลางคืนขับอยู่ดี
A โทษ F X ไว้ก่อน
ซูเปอร์เป็นรถที่ตูดสวยตูดบวมโทษนะครับขอปิดหน่อย
ๆอวบอวบ
ใช่ครับ
อวบมากคือมันจะมี shape แบบเนี่ยเนาะ
นี่เขาเก็บครบนะแก๊ป
สวย
กบ
หลัง
โหสวยมาก
กันศาสตร์ข้างมีครบหมดแพงมากไอ้นี่หลายหมื่นนะ
ตัวนี้แบบแพงมาก
อะไร
3-4 หมื่นนะเนี่ย
เนี่ยนะ
นี่ล่าสุดเนี่ย30,000 กว่า
อย่าไปจับเขา
แต่เฉยๆ
อ๋อ
สวยครับโอ้โหคันนี้หนึ่งในรถในฝัน
อ่ะไปต่อไปต่อ
อันนี้ก็ล่าสุดเลย
ไปต่อ
A90
私テリヤキボイスあっという間吹き飛ばすノイズ慢心してますんでゲットペンの数も増えてます。ベーシックはサプライズでマジマン。
อันนี้จะเป็นล็อตแรกเลยที่มาในเมืองไทยนะครับออก Toyota Thailand
อืม ซึ่งถ้าใครอยากลองขับก็ไปขับกันลองขับกันที่ Toyota Alive
อะไรครับ
นะครับบางนานะครับ
Alive
คันนี้ความจริงผมว่าก็ไม่มีอะไรเลยครับก็คือสิ่งที่พูดถึงกันมากที่สุดของรถรุ่นนี้ก็คือพวกแฟนพันธุ์แท้ซูปราก็บอกมันไม่ใช่ซูปราหรอกเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันอยู่มันก็คือ Z4
คือเหมือนแบบคนประท้วงเยอะอะ
ประท้วงก็
เหมือนแบบ
โอ้เถียงกันนี่ฟอรัมไหนขึ้น
ใช่
มีการเถียงด้วยเหรอพี่
A90 ปุ๊บ เยอะมากครับ
เถียงประท้วงอะไรบอกประท้วงเหมือนบอกอยากให้รัฐบาลเปลี่ยนรัฐบาลอะไรเงี้ย
เยอะเหรอ
ใช่พวก
นึกออกป่ะ
แต่ถ้าเกิดเรามองในแง่ดีสมมติเราไม่คิดอะไรมากนะครับก็คือสิ่งที่เราได้แน่นอนครับภายในที่มันมาตรฐานยุโรป
อ่า อ่า
สบายการขับขี่แบบ
เครื่องดี
เครื่องดีมากการขับขี่แบบ
อ่า
BM ซึ่ง BM เนี่ยผมว่าต้องยอมรับว่ามันเป็นหนึ่งในรถยี่ห้อที่ขับสนุกมากๆนะครับแล้วก็
แต่ BM ขับสนุก
บางคนยังไม่รู้ว่าทำไมมัน BM คือจริงๆเขาใช้ร่วมกับพัฒนา
ร่วมกันทำ
เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู
มันคือ Z4 เลยแหละครับ
อ้าวเดี๋ยว
แต่ว่าโตโยต้าเนี่ยก็ไม่ได้แบบเอา Z4 เหมือนกับมาย้อมแมวนะครับใน
พี่เติ้งถามนิดนึงแปลว่าไอ้คนที่ออกแบบซูเปอร์สมัยก่อนนะคนเนี้ยเขาน่าจะแบบแก่จนออกแบบไม่ได้แล้วมั้งเลยออกมาเป็นทรงนี้เพราะ
ครับ ใช่ ใช่ครับ
เอาจริง
ไม่งั้นน่าจะ conservative น่าจะออกมาคล้ายๆอย่างนี้นะ
ลุงแกไม่น่าอยู่แล้วมั้ง
ไม่น่าอยู่มันไก่
ไม่อยู่ครับคือนักออกแบบยุค 90 เนี่ยที่เรานั้นอ่ะตอนนี้คือโดนเกษียณหมดเลย เพราะว่ารถหลังๆเนี่ยสังเกตว่าทุกอย่างเนี่ย
อืม
มันก็เป็นทรงแบบนี้หมดอะ
มันจะ collab กันก็คือ marketing ทำแบบเน้นกำไร
นู่นนี่นั่นเน้นขายเน้นขายเน้นขาย
ไอยุค 90 ที่แบบ
อ่า
ไม่มีละ
ของกูของกู
ไม่มีครับ
แต่รถที่ผมคิดว่าน่าจะไม่แย่หรือว่าคนอาจจะชอบคือสกายไลน์
ใช่สกายไลน์ก็ถือยังมี DNA ของเขาอยู่
มี DNA ใช่
คันนี้คือถ้าเกิดเปิดฝาครอบนี้มานี่โลโก้ BM หลาเลย
ใช่ครับจะใช้
ใช่
ก็
เครื่อง3,600สูบ
ใช่ครับ คันนี้ก็คือเหมือนกับไอตัว GR ที่เราไปลองกัน GR Supra เพียงแต่นี้จะเป็นล็อตแรกก็อาจจะไม่ได้มีพวกโลโก้อะไรครับ
ใช่
ก็ต่างกันแค่นั้น ขับดีมาก แต่ว่าโตโยต้าก็ทำไปเยอะครับ ถ้าเกิดเราดูเหมือนกับรีวิว พวกช่องของเมืองนอกเนี่ยที่เขาจับตัว Supra กับ Z4 เนี่ย
อืม
มาขับกันใน track เนี่ย
อือฮึ
อืม
คันนี้เร็วกว่า
อ่ะคันนี้เร็วกว่า
ขับดีกว่า Z4 นะครับ ก็คือเขาบอกว่าด้วย body kit แล้วก็การเปลี่ยนการจับนู่นจับนี่
อ๋อแสดงเขาจูนไม่เหมือนกันมั้ง
ไม่เหมือนเลยครับไม่เหมือนกันครับ
โอเค
เอาไม่เหมือนกันพี่เติ้ง
ไม่เหมือนครับ ไม่เหมือน ถือว่าดีกว่า
แต่เพราะสตาร์ทเสียงเสริมแม่งดูดีนะ
ใช่แต่คันนี้ที่เสียงเพราะเพราะว่าเปลี่ยนท่อ HK มา
อ๋อเปลี่ยนท่อมาอ๋อ
เอาคันนี้เปลี่ยนท่อมา
ท่อเดิมเนี่ยผมก็ไม่ติดแล้วครับ แต่ว่าพอเจอ HKS เนี่ย
ผมอยากรู้ว่าทำไม Z4 มาเปิดประทุนได้ใช่ป่ะทำไมซูเปอร์ไม่เปิดประทุนวะ
Z4
เขาบอกว่ามันทำให้ตัวถังอ่ะมันไม่แน่น
รุ่นใหม่เปิดได้วะรุ่นใหม่เปิดไม่ได้นะ
Z4 เปิดได้ดิประทุนเปิดได้ดิ
ถ้าที่เปิดประตูได้ครับ
รุ่นใหม่เปิดได้พี่
เปิดได้ครับเป็นราคาแข่งครับ
ได้ดิ
อ๋อเออ
ไอ้เหี้ยมันเป็นเซลล์ภาษาเหี้ยเนี่ยอ่ะดูภายในหน่อย
ได้ครับ
ภายในคือ BM อ่ะ
ภายใน BM เลยครับ
ใช่ใช่ใช่ในบีเอ็ม
แต่จะบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะ
เปิดมือ
ด
มันก็แบบคือ
ี
BM เขาก็เป็นภายในที่แบบมาตรฐานอ่ะ
ดีครับอันนี้
อันนี้เปลี่ยนท่อแล้วเนี่ย
โอ้เชี่ยท่อโคตรแจ๋วเลย
ผมว่า HK เนี่ยเพราะมาก
เท่ว่ะ
อันนี้เดิมยางเดิมเหรอ
ดังเดิมเลยครับวันนี้มันเดิม
คันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นออกมา5 ล้านกว่าครับ
ซูเปอร์ A80 ออกมา4 ล้านกว่าเนาะ
80เนาะ80ออกประมาณ3 ล้านจำได้ 3ล้าน
3 ล้าน3 ล้านเมื่อ20 ปีที่แล้วนะ
ใช่ใช่
ไม่ใช่ 4 ล้านเหรอ
3 ล้าน3 ล้าน
ก็ไล่ๆคันนี้แหละแต่รถมันต้องแพงขึ้นทุกปีทุกปีอยู่แล้ว
โอ้แต่
ใช่ครับ
สมัยก่อน3 ล้านนี่
โคตรรวยอะบอกเลยแม่งขับไปตรงจุฬานี่คืออิจฉาสยามโอ้โห
โอ้โห ขับไปสยามนี่
รู้คือรู้เลยว่ารวยอะ
ก็คือยุคนั้นน่ะซีวิก3ประตู 300,000 บาทอะผมจำ
ใช่
ใช่ใช่
ได้
ใช่
ใช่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 
ก็ยุคเดียวกัน
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
ก็3 ล้าน
ใช่
แล้วซึ่งก็ถ้าเกิดลองมองมุมมิติตัวรถเนี่ยซูปราเป็นหนึ่งในรถที่เมื่อก่อนเนี่ยรถยิ่งเก่ายิ่งเล็กนะครับรุ่นใหม่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่แม้แต่สกายไลน์เองก็ตามแต่ซูปราคันหนึ่งอย่างตอนเรา32
อ่า อ่าอ่า
34 35มาเทียบกันก็เห็นเลย32 จิ๋วแต่เนี่ยมันพอดีกันครับคือไม่ลดมิติ
อืมอืม อืม
มันก็ได้ feel ยังเป็น
ใช่ครับ
6 สูบเทอร์โบซิ่งอยู่นะรุ่นเนี้ยมันก็ไม่ทิ้ง character เท่าไหร่นะอันเนี้ย
ไม่ทิ้งครับแล้วก็
เอ้แต่อันนี้มันมีจริงๆมันมี6 speed ด้วยใช่ไหม
มี
มีครับแต่ว่าจะเป็นเครื่องเล็ก
เครื่อง2,000
ใช่ครับสวย
โอ้นี่เก็บของเยอะสุดเลยว่ะ
เฮ้ยของคัน70ก็ใหญ่
แล้วก็อย่างที่บอกไปตอนนั้นที่เราพาไปดู GR ก็คืออันนี้มันจะเป็นสีเทาด้านนะครับรุ่นแรกและอาจจะเป็นรุ่นเดียวที่โตโยต้าทำมา
เดี๋ยวเราออกไปขับกันนะครับผมขับคนนี้
แม่งแย่งกูอีกแล้ว
อ่ะปังฉุบดิ
มาดิ1 2 3เฮียไม่มีออกอย่างนี้ด้วยอะไรอ่ะ
ผมได้ไปละ
เอ้า
ปิดฝากระโปรงไปนะ
อะไรวะ ขับมั่งดิ
งั้นผมขอขับ A70 ผมชอบ
เอ้ยนี่มีสาวกงั้นผมมาขับ 80 ก็ได้ผมชอบ 80 เหมือนกัน อันนี้ต้องยกตรงนี้ใช่ไหม
อากาศแบบนี้มันต้อง
เฮ้ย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  เฮ้ยโอ้โห
แล้วก็ไม่ได้คือคิดมาแล้วอ่ะก็คือเปิดแล้วก็เก็บมีที่เก็บอ่ะ ล็อกอย่างดีนะครับวางแบบ
อ๋อเขาเป็นล็อกด้วยเหรอ
เป็นล็อกเลยครับเป็นชั้น
เฮ้ย อ๋อ
อ๋อลงล็อกเลยว่ะ
รถแพงอ่ะยุคนั้นอ่ะ
I can swallow a bottle of alcohol in her feel like Godzilla. Better hit the deck like the car dealer.
โคตรชอบ feel Supra 80 เลยอ่ะ
เอ้ยจะบอกว่าทำไมว่ากลับกลายเป็นว่าคันนี้แม่งเล็กกว่า 80 ว่ะกระทัดรัดกว่า
เบาะนั่งสบายมากอ่ะ
เออมันกระทัดรัดกว่าคันนี้ 80 ดีเนาะ
ใช่โอ้80 ดีมาก
แต่ถ้าแข่งกันคันนี้เร็วสุดอะ
โอ้
เกียร์เกิดอย่างดีหมดมานะ
เฮ้ย70 สวยนะเฮ้ยเท่ว่ะ
ผมชอบนะครับเหมือนจรวดเลยอ่ะจรวด missile ยุคเก่าๆครับแบบการ์ตูนที่เราหัดวาดกันตอนเด็กๆอ่ะ
แหลมๆเนี่ย
หน้าจอที่ผมคิดถึงในนาฬิกาคาซิโอเมื่อก่อนที่มันมีเครื่องคิดเลขที่ไปปุ่มที่คิดเลขได้ในตัวครับ
ใช่ใช่ใช่เราต้องไปหามาใส่
เมื่อก่อนที่แบบเพื่อนที่โรงเรียนนี่ใครใส่นี่แม่งบ้านรวยชัวร์
เออเมื่อก่อนนาฬิการุ่นนั้นโคตรฮิตเลยอ่ะ
เฮียแรงว่ะ เฮีย
แรงขับสนุกครับคันนั้น
โอ้โหเจอได้นะเจอได้นะ
เจอได้เจอได้ใช่ไหม
ขับสนุกว่ะมิน่าผมบอกแล้วทำไมเขาถึง drift ได้ตูดมันไปอ่ะ drift ง่ายเลยคันนี้
ขับ2อ่ะแต่ถ้าไปอยู่ใน บีเอ็ม มันจะเป็นขับ4ไงเป็น X ได
แต่ถ้าตอนนี้ drift น่าจะไปต้องซื้อใช้ให้เขาคันหนึ่ง รถเขาเราโก้
รถเขาเราซ่อมมางานเนี้ย
ซูเปอร์คันนี้ก็เปลี่ยนทุกอย่างก็ใช้ตรงเนี่ยปุ่มหนุนกลางๆนะซึ่งผมว่าถ้าเกิดใครที่เคยขับ บีเอ็ม มาแล้วขึ้นมาใช้งานได้เลยเครื่องเสียงน่าจะดีเนาะคันนี้
JBL
เครื่องเสียงดีครับ
แล้วเครื่องเสียง A70 นะ
ไอ้เครื่องเสียง A70 ไม่ธรรมดานะครับเป็น Kenwood
เปลี่ยนเองเลย Kenwood อะ
Damn. Raise your hand, 'cause I'm about to set trip.
เครื่อง 2J นี่ยังไงผมว่ามันก็เป็นเครื่องที่ดีครับขับดีจะอยู่ในรถอะไรผมว่าถ้าเกิดถ้าจูนได้หรือว่าแบบเดิมๆนี่โอ้โหรถเครื่องมันดีจริงๆนะมันแบบตอบสนองดีมากเลยครับ
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเขาบอกทำไมต้องขับรถอันตรายบอกเปล่า2เกียร์รถติดที่
เรา test เฉยๆเรา test นิดเดียวครับ
test นิดเดียว1 2คือบอกแล้วนะช่องนี้ไม่มีซัดมุดไปมุดมาเพราะอะไรกลัวพี่กลัวทุกคนเลยเนี่ย
Like a paraplegic, and it's scary, call it Harry Carry, 'cause every time I'm digging Harry Carry, I marry a motherfucking dictionary. I'm swearing up and down like I spit this shit's hilarious. It's time to put these bitches in the obituary column. You see, I Get the shaft like a steering column. Happy pack keep but it's black ink, evil half of the
เรียบร้อยขับเป็นไงบ้าง
ผมบอกเลย Supra เป็นรถที่ขับดีมาก แต่ไหนแต่ไรมานะครับ
ตั้งแต่ gen แรกๆเลย
ใช่จนถึงรุ่นปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าขับดีมากๆนะครับ
ใช่
สุดยอดนะครับ ผมบอกเลย แล้วก็ใช้งานได้จริงไม่จุกจิกเลย
ช่วงล่าง
ถ้าเทียบกับ
ขับง่าย
ถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นผมว่าจุกจิกน้อยมากอะ
ใช่ ถ้าไอ
น้อย
ซูเปอร์
ตัว สี่จตุรเทพนี่ ผมว่าเซเว่นเนี่ยอันดับหนึ่งความจุกจิกเลย
โอ้โหอันนี้ดังภายในก็ดังตั้งแต่เริ่ม
โอ้โหโคตรจุกจิกเลย
ลองมาอาจจะ
ต้นแล้วแหละ
NSX
อ่า
Skyline ถ้าเกิดแต่งกันเยอะก็อาจจะมีบ้าง
มีบ้างมีบ้าง
แต่ Supra เราจะไม่ค่อยเห็นมัน
ไม่ค่อยเห็น
ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเห็น
ไม่เห็นเขา
ไม่
ไม่ค่อยเห็น
งอแง
ค่อยเห็นเขานอนคาอู่อะเขาเรียก
น้อยมาก
ใช่ใช่ชอบผมไงผมชอบ
ใช่ครับ
Supra
แต่ยังชอบรุ่นนี้มากกว่าปะ
ชอบรุ่นนี้มากกว่า
พี่ตั้งชอบรุ่นไหนมากสุด
โอ้โห
ตอบยากนะ
ผมใช่ครับ แต่ว่าส่วนตัวผมว่าน่าจะเป็นรุ่นนี้ ครับ
ผมว่ายุคเรา
ใช่
มันเกิดยุครุ่นนี้เนาะ
ใช่ เรายังได้สัมผัสมาบ้าง
พอดีพอดีแล้วก็แบบมีความอยากได้
ใช่
มีความหลังอะกับรุ่นนี้คือเป็นยุคที่แบบสมัยก่อนเดินเที่ยวสยามไปดูรถซิ่งไปนู่นไป
เออเออใช่ใช่
ใช่
นี่ก็จะเห็นซูเปอร์
สมัยไปเรียนมหาลัยมันเท่มากนะ
เห็นใครขับซูเปอร์นี่คือโอ้โหเนี่ยแม่งรวยมากเลยวะ
ใช่
ใช่รอรวย
เท่
ชอบชอบ
ถ้ามีตังค์เหลือๆก็จะเก็บไว้คันหนึ่ง
อยากได้เหมือนกัน
ครับ
เนาะอ่ะก็ซูเปอร์นะ3รุ่นจริงๆคือมี character ดีทุก
ครับ
รุ่นคันนี้ก็ไม่ใช่ไม่ดีนะ
คันนี้ขับสนุกนะ
ใช่เมื่อกี้แม่งเซอร์ไพรส์อ่ะโอ้โหแม่งดึงเว้ยเอาเรื่องเว้ย
ใช่ใช่ แรง
ตูดปัดนิดนึงอะไรเงี้ยนึกออกปะแบบ
อ่า
เออ
มีเห็นอยู่มี
สนุกเห็นว่าสนุกแค่พอแก้อาการได้ที่เขาบอกอะคาวาปตะซังบอกว่าแม่งขับดี drift ง่าย
ใช่
ก็เหมือนเดิมนะครับรถเขาเราโก้วันนี้เราพาซูเปอร์3รุ่นยังไม่เคยเห็นเขามาถ่ายกันเหมือนกันนะจุดสำคัญเลยคือคันนี้ต้องขอบคุณพี่พ็อปนะ
ครับ
ใช่
ใช่ครับ
คันนี้
ใช่ใช่
ขอบคุณคุณท็อป
ขอบคุณพี่ท็อปมากเลยฮะ
พี่พ็อปนี่เป็นเวลาไปออกทริปกันจะเป็น
ไปด้วยกันตลอด
คนขับรถให้ตากล้องเขาเป็นเพื่อนสนิทกับตากล้องอ้วน
อ่
ใช่
โฟโต้จ้าง
าใช่อ้วน
ใช่
ได้เ
โฟโต้
พี่ท็อปก็ถ่ายสวย
ดี๋ยวขึ้นมาให้พี่พ็อปก็ถ่ายสวยถ่าย
ใช่เพราะถ่าย
พี่ท็อปถ่าย
ได้
รูปเก่ง
ให้ตลอด
ใช่ก็ได้
นอกจากถ่ายรถนี่ยังถ่ายเรือได้ด้วยนะ
ถ่ายเรื่อยด้วย
อ่าล่าสุดลงเรือกันไป
ไม่ธรรมดาคู่เนี้
ใช่จริง
แล้ว
ยผมจะบอกให้
ๆเราถ่ายอะไรบ้าง
ฮะ
เราถ่ายอะไรบ้าง
เราจะถ่ายแต่หนังโป๊เฮ้ยแต่ผมชอบ
ก็นี่ A70 A80 นะครับแล้วก็ A9 เรียก
ครับ
A90 เนาะ
90
ใช่ครับ
ชอบรุ่นไหนคอมเมนต์กันได้นะครับแล้วก็
A90
แล้วก็ใช่
ใช่
แล้วก็ผมว่าที่เราผ่านๆมาเราก็รถ 90 ที่เรามาเหมือนกับมาแนะนำมาคุยกันเนี้ย ของอะไรทุกอย่างที่มันอยู่เกี่ยวกับรถ 90 ราคามันขึ้นหมดเลยนะครับ
จริงใช่
ใช่
คือถ้าเกิดแบบใครมีอะไรเจอผมว่าเก็บไว้ไปแก้
เอาง่ายๆซูเปอร์คนชอบไม่ชอบไม่รู้แหละวันนั้นคลิปที่พาเอซิมกับสไปซ์ไป
ครับ
กับแบงค์อะไปที่บางแสนอะมีแลมโบใช่ไหม
อืมอืมอืม
ครับ
SF90 ใช่ไหม
เอออ่า
ซูเปอร์คนคอมเมนต์ชอบรถซูเปอร์มากสุดเอา
อืม
ใช่
ง่ายๆให้จบแล้วกัน
ช่วงนี้คนชอบ
แล้วคิดดูคนที่คอมเมนต์คือน้องๆอายุน้อยๆ
อ่าใช่ใช่
แปลว่ารถเนี่ยมันมีเสน่ห์มากๆซูเปอร์มันเป็นรถที่แบบคือมันยิ่งกว่ารถอะมันเป็นศิลปะมันเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่
มีเสน่ห์ใช่ครับ
เฮ้ย
แบบมัน
อืม
มันสวยทุก gen นะ
มันจิตวิญญาณมันดีอะซูเปอร์
สวยสวยจริงๆ ครับ
70 80 90มันก็สวยคนละแบบแหละแต่เมื่อกี้ขับตามอ่ะ70สวย
ใช่
เออผม
ผมว่า70สวย
จรวด
เออมันดูแบบ
จรวดจรวดแบบสวย
เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดข้อมูลผิดพูดอะไรผิดไปพูดอะไรไม่เข้าหู
ครับ ขอโทษด้วยครับ
ต้องขออภัยด้วยนะครับเราก็เป็นเขาเรียกว่า
ก็พูดไปเรื่อยแหละ
<laughs>
อย่าเรียกว่าคนรู้เรื่องกูรู้รถเลยเรียกว่าคนใช้รถแล้วกันพูดไปเรื่อยอ่ะ
ครับ
ก็ไปเรื่อยๆ
พูดไปไหนบ้างอะเราอ่ะฮะ
โอ้ออกทะเลออกป่าได้หมดอ่ะ
ความรู้ก็คือประสบการณ์ที่เราเจอเองแหละครับ
ใช่
จริง
ไม่ได้
ก็จะ
จริงจริง
ไปหาอะไรกันมา
ประสบการณ์มา
ไม่ได้เป็นช่างไม่ได้เป็นใครไม่รู้เรื่องหรอก
ใช่ครับ
ใช่ครับ
นะ
โดนหลอกมาก็เยอะ
โอเค
เพราะเราก็เก็บข้อมูลไปลงข้อมือกันหมดถูกไหม
คราวหน้าจะเป็นรุ่นไหนเดี๋ยวไปติดตามกัน
อยากเป็นรุ่นไหนมั่งดีกว่า
คอมเมนต์ได้นะอยากให้
ครับ
บอกให้หน่อยเดี๋ยวจะพยายามหาให้นะ
ขายรุ่นไหน แพง แพงมากไม่ไหวนะรับผิดชอบไหวป่ะ
รับผิดชอบไม่ไหวด้วย
เราพี่ไม่ไหว
ไอ้เหี้ยรถคันมา30 ล้านมาขับชนทำไมเนี่ย้
โอ ยมือเหนียวหมดอะบอกเลย
แล้วพบกับรายการ
รถ
รถ
รถเขา
เขาเรา
เขาเราโก้
เราโก้
โก้
ใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
Fill 'em with the venom and eliminate 'em. Other words, I'm intimate 'em. I don't wanna hurt 'em, but I did 'em in a fit of rage. I'm Make anybody who want it with the pin and frame it. Don't nobody want it, but they're gonna get it anyway. 'Cause I'm beginning to feel like I'm mentally ill. I'm a killer, killer, be killed. I'm a killer, be the vanilla gorilla. You're bringing the killer within me out of me.